สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ อัปเดตข้าวนาปังหว่านมือครับพี่น้อง ทุ่งนาสีทอง อายุ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดวันครับตอนนี้ ร้อยสิบเจ็ดมือครับพี่น้อง พร้อมเกี่ยวแล้วครับ พร้อมเกี่ยวแล้ว เอ่อมื้อนี้ผมได้ไปติดต่อรถเกี่ยวไว้แล้วครับเพิ่นจะมาให้มื้อนี้ครับ น่าจะเป็นช่วงบ่ายครับผม อาจจะได้ช่วงบ่ายตอนนี้กับเวลาประมาณสิบโมงครับสิบโมงกว่าๆครับ ทุ่งนาสีทอง ข้าวรอเคียว <laughs> เวลารอคอยมาถึงแล้วครับพี่น้อง มื้อนั้นมีลมมาครับเขาเลยลมแน่ครับให้นี่ลมแน่จักหน่อยหนึง พายุมามือมือก่อนเนี่ยบ่ครับมือก่อนลมค่อนข้างจะแห้งครับ เขาเลยลงไปหน่อยนึงครับแล้วก็บ่มีปัญหาหยังครับบ่มีผลหยังมาแต่ลมบ่มีน้ำบ่มีลูกเห็บบ่มีหยังมาก็โอเคอยู่ครับผม นี่ครับ อัปเดตให้พี่น้องครับเบิ่งครับ ห่างหายไปโดนครับพี่น้องเอ้ย <laughs> กิจกรรมหลายครับช่วงนี้กิจกรรมหลายทั้งงานลาดงานหลวง <laughs> โดนๆได้มาเทื่อนึงครับ อัปเดตให้พี่น้องครับเบิ่ง ข้าวนาปังหว่านมือครับเฮ็ดเองทุกขั้นตอนครับผม ใส่รถไถนาเดินตามนี่แหละครับเฮ็ดรถไถนาน้อยเฮาเฮ็ดครับ ทุกกระบวนการครับ สำหรับพันธุ์เขากะยังบ่รู้คือเก่าครับว่าซื้อพันธุ์อิหยังเพราะว่าไปขอแบ่งซื้อเพิ่นมาเนาะครับเนาะ รู้แต่ว่าอายุเขาเก็บเกี่ยวสามเดือนกะจัดเลยครับผม สงกรานต์ผ่านมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเขาไปเที่ยวทางใดกันแน่เนาะม่วนบ่เนาะ <laughs> อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับพี่น้องดูแลสุขภาพกันได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเกษตรกรเขา แล้วกิจกรรม ยังเบิดทุกอย่างแล้วก็มาเบิ่งไร่เบิ่งนาแล้วครับบัดนี้ เข้าสู่กระบวนการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า <laughs> ยามม่วนก็ไปม่วนครับ เวลารอคอยมาถึงแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องเขาย่างเบิ่งครับ ย่างเบิ่ง เขาก็ถือว่างามในระดับหนึ่งครับผมบ่งามหลายก็เป็นที่ระดับที่น่าพอใจครับ คะแนนเต็มสิบก็สิได้จักแปดอยู่ดอกครับนี่แปดได้อยู่นี่ <laughs> ให้แปด ประมาณนี้ครับ ปีนี้เป็นปีแรกเป็นเทื่อแรกที่ผมเฮ็ดข้าวนาปังพร้อมครับลองเฮ็ดเบิ่งจะเฮ็ดให้มันดีๆแหละครับเลยลองใส่ปุ๋ยปีนี้ใส่ปุ๋ยสามรอบพุ่นนี่ครับ เฮ็ดนี่ข้าวนาปียังไม่ได้ใส่ปุ๋ยปานนี้เลยครับ <laughs> เพราะว่าใส่บ่ได้น้ำท่วมครับ ข้าวนาปังเลยลองเฮ็ดเบิ่งครับอยากเฮ็ดให้มันดีๆลองเบิ่ง ใส่ปุ๋ยสามรอบ รอบที่หนึ่งที่สองแล้วก็รอบที่สามนี่เป็นปุ๋ยหมากครับผม รอบละสอบครับพี่น้องไม่ได้ใส่หลายเด้อครับรอบละสอบ นาสองไร่สองงานก็ใส่สอบเดียวครับ อยากขั้นใจมันเต็มที่ของมันอีหลีก็ต้องสอบกลัวไปแหละครับสอบปลายๆไปแหละครับเกือบสองสอบไปแหละผมว่า เพราะว่าผมเป็นคนวานผมก็พอจะรู้อยู่มันวานทัวบ่ทัวนะครับ <laughs> บางเทื่อวานไปแล้วยังบ่ทัวต้องได้ไปซื้อมาซ่อมอีกเด้ครับ ต้องได้ไปซื้อปุ๋ยเป็นกิโลมาซ่อมอีกซ่อมของมันเอ่อไอ้หมองมันยังบ่ถือปุ๋ยครับ แต่ข้าวปีนี้สังเกตเบิ่งหลายๆธงเป็นคือกันอยู่ครับมันออกบ่ออกบ่พร้อมกันครับเนี่ยสุกบ่พร้อมกันเป็นลักษณะสิครับ เป็นเขียวๆแบบนี้ครับ อืมแปลกอยู่บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังครับ เป็นน้ำปุ๋ยบ่พอบ่คือจังไดกันปุ๋ยบ่พอคือสิโพดแท้ <laughs> ใส่ใส่แต่ปุ๋ยก็บ่ไหวครับราคาปุ๋ยก็แพง เขาราคาเจ็ดแปดบาทนึง อัปเดตราคาเขาล่าสุดนี่ครับให้ทีมงานเช็คราคาให้ว่าเจ็ดบาทกว่าบ่ครับเจ็ดบาทหกสิบว่าซั่นบ่ครับ วางสามสี่มือขึ้นหลังกันถามคุยกันหันว่าแปดบาทสิบว่าซั่น แปดบาทสิบแปดบาทสามสิบอยู่ครับ บัดมือผมจะเกี่ยวนี่ราคาลงแล้วครับบัดนี้ <laughs> โอ้ชาวนาไทยจงเจริญ <laughs> เออครับ งวงเข่ากับเป็นตะเบิงอยู่ครับพอเบิงอยู่พอเบิงอยู่ บ่เลี้ยวไล่หลายครับผม สมกับ ตั้งนาตั้งใจดูแลเขาอยู่ครับ <laughs> ผลตอบแทน เอ่อส่วนเกี่ยวแล้วจะได้หน่อยได้หลายแบบนี้นี่เดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ สองไร่สองงานนี่จะได้ฮอดเอ่อสองตันบ่กับบ่รู้คือกันครับผมรอรุ่นต่อไป <laughs> โอ้คันได้ถึงสองตันนี่ปานถือเลขได้ครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่าตั้งแต่เคยเฮ็ดนาปีมานี่บ่ฮอดสองตันจักเทื่อครับได้ตันกว่าๆนี่แหละครับ ตันกว่าๆตัน ตันห้าบ่ตันห้าตันหกนี่บ่ประมาณนี้แหละครับ นาสองไร่สองงานครับ หมองอื่นเห็นเพิ่นเฮ็ดกันว่าเบิ่งใน YouTube เขานี่แหละครับเบิ่งในโซเชียลเขานี่ โอ้ไร่ละตันไร่ละตันนี่คือโอ้ฝีมือแท้สนุกว่ะ บ่ได้ว่ากันครับผม เนี่ย ขาวๆนี่บ่เป็นหยังนะครับนี่บ่แม่นดอกไฟเด้อครับนี่ไม้หนูเด้อครับนี่ <laughs> ไม้กับดักหนูครับมาดักหนูครับดักหนูนะ ดักหนูครับพอได้กินครับพอได้กิน ยางมึงเห็นหนูมันมากัดต้นเขาต้นหยางก็เลยเอาแห้วเอาแห้วซิ่งเข้ามาใส่ดักกับพอได้กินครับผม ศัตรูเขาได้เป็นอาหารชาวนาครับ <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้บรรยากาศยามสวยๆครับพี่น้อง บรรยากาศยามสวย อืม แต่ตรงนี้ก็จะเขียวอยู่ครับนี่ ไฟนี่ ไฟนี่มาทั้งไฟนี่จะเขียวอยู่ครับเลาะๆข้างหน้านี่ครับ บ่เป็นหยังครับเกี่ยวคือเก่าครับผม บ่มีปัญหาครับ เพราะว่าเขาเกี่ยวขายข้าวดิบอยู่แล้วครับบ่ได้เอาไปตากสิตากส่วนหนึ่งไว้ สำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวปีต่อไปครับ ประมาณนี้ แต่ว่าขั้นไปเจอหม่องอื่นที่มันดีกว่าก็อยากไปเปลี่ยนกับเพิ่นอยู่ก็จะเอาขายแล้วก็ไปซื้อของเพิ่นนั่นแหละครับ เปลี่ยนพันธุ์ใหม่ อยากอยากได้พันธุ์ที่เป็น ที่เขารู้จักซื้อพันธุ์พร้อมจะได้รู้ว่ามันเออมันเป็นจังไดต้องดูแลแบบใด ประมาณนั้นครับ โดนๆในมาเถื่อครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องครับเบิ้งครับ อย่าเฝ้าถิ่มเฝ้าปลากันเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บางเทื่อก็มีงาน มีกิจกรรมก็ต้องไปร่วมกิจกรรมไปเฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดงานซะก่อนครับ เฮ็ดหลายอย่างหลาย <laughs> ส่วนเฮ็ดนาเนี่ยก็มันอยู่ในสายเลือดครับถิ่มบ่ได้ก็ต้องได้เฮ็ดครับ นามีบ่หลายแต่ก็ต้องได้เฮ็ดบ่ได้กินครับพี่น้อง บ่ได้กินได้ใส่ เอาพาพี่น้องเขาย่างเบิ่งครับ นี่ครับแหล่งน้ำผม สาป่าของอ้ายครับ เฮ็ดสาไปสาหน่วยใหญ่เด้อครับบ่เป็นหน่วยน้อยเด้อครับนี่ ไล่ป่ายพุ่นล่ะนี่ผมว่านี่ <laughs> สาป่าเราเนี่ยเราเฮ็ดอลังการเด้อนี่โคกหนองนาเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> ถึงถึงปลูกปลาครับ ถึงสร้างปลา สร้างปลาทั้งอีกครึ่งนึงนี่ขุดสาครับ น้ำจากเต็มสาครับยุบลงไปเหลือครึ่งสาครับใส่น้ำหลายเติบครับ จากตอนนั้นน้ำเต็มหมดเลยครับน้ำเต็มขอบสาหมดเลยครับตอนนี้เหลือครึ่งเดียวครับ ปลาก็มีนะครับนี่พี่น้อง ปลาปล่อยปลาเลี้ยงมีครับ น้ำเงียบๆนี่มีปลาอยู่ พื้นที่สองไร่สองงานใส่น้ำไปเครื่องสาใหญ่ครับ ใส่น้ำหลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ กะคันถามว่าเข้าหน้าปังเฮ็ดยากบ่กะบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายครับพี่น้อง บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายเด้อครับพอเฮ็ดอยู่ครับพอเฮ็ดอยู่ พอเฮ็ดถิ่มมาอยู่ครับคันผู้ใดมีพื้นที่ครับ เฮ็ดไว้ส่วนราคาข้าวจะไปคาดหวังอย่างไรครับ <laughs> มารุ่นคือจังเขาซื้อหวยนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ราคาสิเป็นจังไดก็ว่ากันตามสถานการณ์แต่ละปีปีนั้นไปครับ คันถามใจผมนี่ก็ห้วยอยากเอาปากกาไปเขียนแล้วพุ่นแล้วครับราคาข้าวนี่ สิบห้าบาทสามบาทพุ่นแล้วผม <laughs> เออ แต่ว่าความเป็นจริงอ่ะบ่สามารถจะไปเฮ็ดจังซั่นได้ครับ ก็ต้องไปตามราคาท้องตลาดครับ ว่าจะได้ทุนคืนก็มีแห้งแล้วครับพี่น้อง เออสำหรับทุนตรงนี้ผมเฮ็ดเบิดไปใส่กนอ รวมตัวเลขอยู่มันนั่นครับน่าจะหกพันกว่าบาทนี่แหละครับ หกพันกว่าบาทอยู่ หกพันสี่หกพันห้าอยู่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละครับ ว่าน่าจะเกินหกพันห้าครับ รวมตัวเลขอยู่มันนั้นผมจำไม่ได้ผมลืมประมาณนี้แหละครับประมาณหกพันห้านี่แหละครับ ว่าน่าจะเกินนี่ รวมทั้งเบิดเลยนะครับรวมตั้งแต่ผมเริ่มไถหมดแล้วครับเริ่มดูดน้ำค่าน้ำมันดูดน้ำค่าน้ำมันตัดหญ้ายังเบิดทุกอย่างหมดแล้วครับแต่บ่ได้รวมค่าแรงเจ้าของอย่างเดียวครับ เพราะว่าเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ เลยบ่ได้รวมค่าแรงเจ้าของ ว่าแต่ ได้ทุนคืนก็มีแห้งแล้วครับพี่น้อง <laughs> พอได้ใส่หนี้ใส่สิน <laughs> อ่าครับ นี่ให้ใหญ่สุดครับ ให้ใหญ่ให้ลุ่มสุดผมยืนอยู่ให้ลุ่มสุด โอ้นะครับขึ้นไปเทิงหมดละ งามไปยังครับ ทุ่งนาสีทองอ่ะ <laughs> อืม มื้อนี้ก็อากาศดีครับ อากาศดีท้องฟ้าโปร่งใสครับผม ท้องฟ้าโปร่งใส บ่มีเมฆอากาศสดใสครับ แดดแห้งครับ แต่ว่าตกแรงมานี่สิเป็นท่าใดอีกเด้อครับ <laughs> ส่วนหลายนี่ครับตกแรงมาสิเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเด้อครับ เป็นลมเป็นฟองมาหลดได้ครับยามมื้อแรงนี่ <laughs> ใจวีใจวอนครับ บ้านอยู่ทงนาน้ำเนี่ยครับ ลมมาปีใดกระใจบ่ดีนอนบ่หลับแล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม เออก่อนหน้านี้บางผมอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งตอนแรกกันตอนเขาได้อายุเดือนบ่เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนี่แหละครับเขาเขียวงามครับบ่มีหญ้าจักต้นครับ เอฟ ซี เขาก็ถามว่าเฮ็ดจังไดคือบ่มีหญ้าว่าซั่นผมก็ว่าผมใส่น้ำคุ้มเนาะใส่น้ำคุ้มไปก่อนแล้วก็ ใส่น้ำคุ้มแล้วแล้วก็ค่อยมาบานเอ้ยค่อยมาไล่น้ำออกแล้วก็บานครับไล่น้ำออกแล้วก็บานเลยบัดนั้น ครับแล้วก็ใส่น้ำคุ้มมาตลอดครับเติมน้ำตลอด บัดใดแท้บ่แม่นเด้อพี่น้องนี่หญ้าก็มีคือเก่าครับนี่ <laughs> มีคือเก่าครับเอาบ่อยู่ครับนี่นี่เอาบ่อยู่นี่ดอนนี่ดอนหญ้าได้ครับนี่ เขียวอยู่นี่ครับมันดอนเขาได้นี่ <laughs> โอ้มันเหนือลักมีคือเก่าครับหญ้าหญ้านี่นะครับนี่ห้องหญ้าอย่างพวกนี้ครับนี่หญ้าหางกระรอกบ่ครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับหลายครับนี่หลายขนาดนี้ ขึ้นย่างหลายครับที่แรกวานบ่มีว่าเป็นเจ้าของเอาอยู่แล้วว่า บัดได้แท้มันบ่แม่นครับ <laughs> ที่เห็นเขียวๆมันเลยมีหญ้าปนอยู่บัดใด แต่ก็มีทุกทงนั่นแหละครับมีทุกทง ขนาดเพิ่นใส่ยา เอ่อสารเคมีคุ้มมันยังเอาบ่อยู่คือเก่าครับมีทุกทงครับผม อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ เดี๋ยวตอนผมเก็บเกี่ยวแล้วเราได้ผลผลิตเท่าไหร่จังไดเดี๋ยวผมรายงานอีกเทื่อนึงครับพี่น้องสำหรับพี่น้องเขาผู้ที่ติดตามผมอยู่ว่ามันเป็นจังไดเขาหน้าปังหมานบ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับผมเดี๋ยวผมรายงานอีกรอบนึงครับผม ครับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับจังไดก็จะเฝ้าทีมเฝ้าปลากันนะครับเด้อโดนๆในมาเทื่อนึงครับ <laughs> คือทอดกระถึงคือเก่านะครับเด้อ ครับผมอ่าครับฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม สวัสดีครับ